กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในเขตชุมชนปราสาทนะคะ ซึ่งชุมชนปราสาทนี้นะคะอยู่ในเขตพื้นที่ห้วยทับทันนะคะอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เรากำลังลงพื้นที่นะคะ ปราสาท อ่าปราสาทบ้านปราสาทหรือปราสาทห้วยทับทันนั่นเองนะคะ อ่าเขาบอกว่าด้านหน้านี้นะคะจะเป็นที่ตั้งขององค์ปราสาทนะคะ ท่านผู้ชม บรรยากาศนี้ให้มากเลยนะคะ น่าจะได้ขี่มาช่วงกลางคืนเนาะ ค่ะ
ต้องเอาไฟมาต่างหากส่วนตัวใช่ไหม
เอ่อคงคงจะคลำทางกันไปจนแหละนะคะ โอเคเอาให้ทุกท่านได้ชื่นชมนะคะ ว่าเส้นทางโบราณทางเกวียนโบราณมีลักษณะอย่างไรเป็นอย่างไรนะคะ เนี่ยเราก็จะเห็นนะคะ
มีไฮไลท์ยังไงบ้างคะด็อกเตอร์ วัดเนี้ยค่ะ
อ๋อที่นี่เหรอคะที่นี่ก็จะเป็น ลักษณะเหมือนเป็นโพนเนาะเหมือนมันนูนขึ้นไปอะค่ะเป็นชุมชนโบราณนะ
อืม
เป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณนะคะแล้วก็มีวัดอยู่ด้านในด้วยแล้วก็มีองค์ปราสาทตั้งอยู่ด้านในด้วยนะคะเป็นลักษณะเหมือนที่เราเห็นที่ปราสาทเมืองทีนะคะปราสาทเมืองทีจะเป็นลักษณะเดียวกันแต่ว่าอ่าแต่ว่าเห็นว่านี่เป็นศิลปะแบบขอมนะคะแบบอาณาจักรขอมโบราณ
อืม
ผสมผสานกันอย่างนี้แล้วก็เป็นที่ประดิษฐานของพระตรีมูรตินะเทพเจ้าทั้งสามพระองค์นั่นเองนะคะ อืมแต่ว่าเป็นปราสาทที่ไม่ใหญ่นะคะเป็นสร้างเป็นรูปเหมือนลักษณะเป็นเป็นเจดีย์ลอยองค์นะคะเป็นแบบประยุกต์นะคะแต่ว่าก็จะมีกำแพงแก้วเป็นศิลาแลงเหมือนกันนะคะ
พระตรีมูรตินี่เป็นยังไงบ้างคะด็อกเตอร์
เป็นเทพเจ้าสูงสุดสามพระองค์นะคะให้มารวมอยู่ในพระองค์เดียวนะคะเป็นฐานคติการนำการนำเทพเจ้าทั้งสามพระองค์นี้มารวมเป็นพระองค์เดียวนะคะก็อาจจะเกิดการ ลักษณะเหมือนการ บูชาเราจะบูชาพระพรหมกับบูชาพระพรหมไปคนจะบูชาพระนารายณ์วิษณุกับบูชานารายณ์วิษณุไปคนบูชาพระศิวะกับบูชาพระศิวะไปนะคะแต่มันก็จะมีอยู่ฐานคติหนึ่งในการที่เทพเจ้านี้รวมกันเป็นหนึ่งนะคะก็ออกมาเป็นตรีมูรตินั่นเองนะคะ
อือหือ
คือเทพเจ้าสูงสุดทั้งสามพระองค์นั้นมารวมอยู่ใน พระวรกายพระองค์เดียวนะคะก็จะเป็น
อ๋อ
เรียกว่าตรีมูรติ นะคะดังนั้นก็ก็เกิดเป็นปางใหม่ขึ้นมานะคะเป็นปางตรีมูรตินั่นเองนะคะ
อุ๊ยมันใช่อยู่วะเนี่ย
ว้าวภาพสวยมากเลยค่ะ
ขับรถมานี่ยังไม่รู้เลยนะว่าจะใช่หรือเปล่านะ <laughs> คนขับนี่คือขับไปทั่วนะ ด็อกเตอร์ให้พามาก็มานะ
ใช่อยู่ค่ะใช่อยู่
เออ เป็นอะไรที่เรียวมากเลยนะคะผู้ชมค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นด้านหลังเราเข้ามาเราเราเราไม่ได้เข้ามาด้านหน้าแต่เราเข้ามาด้านหลังหมู่บ้านที่นี่นะคะ
ที่เราตั้งใจมาตรงนี้คือเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ต้องบอกก่อน <laughs> ที่มาเห็นบรรยากาศ
คลำหา
เราคำหาเอานะคะ
เออคลำหาแล้วก็เห็นบรรยากาศก็เอาบรรยากาศมา อ่านำเสนอท่านผู้ชมนะคะว่ากว่าเราจะไปเจอจุดหมายปลายทางแต่ละที่นั้นนะคะต้องใช้ระยะเวลาต้องใช้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินนะคะ อ่า
Google ก็ใช้ไม่ได้ตอนนี้
เออเน็ตมาไม่ถึงนะคะเนี่ยอืม
ต้องใช้วิธีการถามทางเอา